ต้องรอเข้าไปข้างใน
บอกอะไรไว้ด
<laughs> ออกมาเร็วจังอะ
ำไม่มันไม่มีอะไร
ก็ไม่มีอะไรไง
ว้ายเดี๋ยวเห็นไหม มันไม่มีอะไร
ไม่แล้วมึงออกมาทำไม
ไอ้เชี่ยนี่ตกใจหมด
ต้นน้ำผมฆ่ามันได้แล้ว
แม่ง
มันมีอะไร
ไอ้ปอนฆ่าแมงสาบไปแล้วแต่ว่าแมงมุมมันพึ่งขึ้นมาแล้วมันก็เลยจะตายแล้ว
ว่ามันฆ่าด้วยพอจะช่วยนะ
ต้นน้ำต้นน้ำต้นน้ำข้างในต้นน้ำไม่มี
มึงฆ่าแมงสาบได้ไงอ่ะ มึงฆ่าแมงสาบได้ไง
นี่ไง โอ้เด็ต้นน้ำผมนึก
อีอ่ะ
ปอนด้านล่างหมา
ว่าคุณตายไปแล้ว ไหน พวกเราต้องเงียบๆแล้ว
เดี๋ยวผมรอให้
กลับละเจอกัน
หมาอยู่ข้างซ้าย
ไม่ต้องล่อเดินเบาก็จบแล้ว
ฉันอยู่นี่ไง
มันดีเทคเสียงเลยไหม
ไม่เชื่อ ต้องนะ
ไอ้กูเหี้ย
น้ำ
อะไร
อย่ามาอย่ามาเฟฮักเกอร์เฟฮักเกอร์
อ้า
เอาไอ้โยกไอ้เชี่ย
อาวุธที่ไหน
ไปดูแล้วไปดูแล้ว
อาวุธตีมัน
ตีแล้วตีแล้ว ผมช่วยหยกไว้ได้ผมช่วยหยกไว้ได้
มันขึ้นข้างบนแล้ว
ผมช่วยหยกได้ผมช่วยหยกไว้ได้
ลาก่อน
โอ้ ไม่จะไปฆ่ามันกันยก
กูจะกลับ
ไหนวะ
คือถ้าถามว่าพวกกูทำอะไรอยู่พวกกูแล้วทำการทดลองอยู่
ไปจะฆ่าปาเก็ต ปาเก็ต ปาเกอร์
ไอ้นี่จะฆ่ากู
มาแล้ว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 ต้นน้ำมาแล้ว
จ้องไว้จ้องไว้จ้องไว้
มันแอบมุมอยู่อะ ผมเห็นแต่แขน
จ้องไว้เรื่อยๆแหละ
อย่าดันกูดิ
นี่
การทดลอง
เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
เอาไอ้เชี่ย
เอ้า
เป็นทันปะ
ไอ้ต้อง
เป็นดำ
ตาย
โอ้กูโนนะ
ก็นี้
ไอโย ไม่นะ
ส้นตีน
โบคือตัวที่อะไรอ่ะกูไม่เห็นด้วยซ้ำอ่ะ
หนอน
หนอน
มันโผล่มาจากดิน
กูอยากรู้ว่ากูตี ดิเซมเบอร์ได้ป่ะ
ปอนผมช่วยได้นะ
แต่ น้ำยา
เฮ้ย
คุณมาแล้วคุณจะออกยังไง
เชี่ย
ผมไม่รู้ว่าแมงมุมฆ่าได้หรือเปล่า ทุกคนขอให้โชคดี
ขาดได้
นะวะ
ใครแม่ง จอนาร์ดวะ อะไร
มาเหรอ
ไม่รู้ ไอ้ปอนทิ้งเงียบไปแล้ว
ออน
กลัวไม่ใช่อะ <laughs> นะ
น้ำมันช็อตนะเนี่ย
นายเพิ่ง
มาอยู่กับกู
ยอ
กูบอกกูไม่ได้จะกะจะทำอีกกูจะฆ่ามึง
กระเด็นไปไหนนะ กลับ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  กลับเลยกลับเถอะ ระวังไททันด้วย
นั่งไหนนั่งนั่ง นั่งหน่อย
อืม อะไร ทำเนียดอะ
โอ้ยเชี่ยอะไรวะ
นั่ง
นัดซื้อเลยใช่ไหม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อยู่ไหนวะ
ใครมันให้หมูคุยเนี่ยเหี้ย
ที่ ผมเชื่อว่ามันลงน้ำได้ไหม
ลองเลย
ลองเลยไป
ดีดป่ะ
ถ้าเราฆ่าศัตรูฝั่งนั้นได้หมดแล้ว เราจะเป็นอิสลาม
เราจะเป็นอิสระ จียุนนะ ฮัลโหล
จุดหูนุ่มไอ้สัส
ไอ้ปอนตกน้ำไปเชี่ย ปอนคุณตายหาแล้ว
เออนี่แหละ
ไอ้ปอนตายหาแล้วตกน้ำ
ไม่ใช่แหละ รู้ตัวมึงเหรอ
มันไม่ทำอะไรมันไม่ทำอะไร
ไม่ทำอะไร
มันไม่ทำ
ลาก่อนนะตุ้งหลง
โอ้ย หนัก ใครก็ได้มาเอาถังน้ำหน่อยดิ ขึ้นเอาขึ้นไม่ได้หนัก
ไม่ไหนอะ
อยู่ตรงบันไดอะตรงบันไดอะ
เอาเด็ก
ไม่ลงไปเอาเลยแล้วโดดขึ้นมา
ฮะนะ
เฮ้ยเชี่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 ย
นะ
นะนะ
ไอ้เหี้ยไอ้ตุ้งเป็นผีก็ยังกวนตีนอีก
ถังน้ำปู
ไอ้เหี้ย
มึงยืนได้เหี้ยมาก
ไม่ละปอนปอนโดนแบคเกอร์หักคอไปแล้ว
ปอนนอนเถอะ
ไอ้ปอนหักคอไปแล้วไอ้ปอนหักคอไปแล้ว
เฮียตายหมดแล้ว
ทำไมกูถึงตาย ไหนบอกมันไม่ดีเทคไง
ไอ้ชิโดนหักคอสองเลยเหรอไม่ใช่อะไรตุง
ไม่รู้อะ มีมอนปะ
ใครอะ มีมอนด้วย ฮัลโหล
ต่อ
กูทำไงอะกูทำไงมัน
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ทุกคน
มึงอยู่ไหนอะ
ไหนตัวน้ำอะไร
ตัวมึงอยู่ไหน
กูอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ ตามเสียงกูมา
ตุ้ง
เออเสียงถ้าตามเสียงกูมาถูกมึงก็จะทางออก
พยายามอยู่กูอยู่ไหนก็ไม่รู้
เสียงที่อะไรยก
เดี๋ยวไม่เห็นไม่วางได้
ยก ยกตามกู ยก เย้ย มึงกูตายห่าหมด เดี๋ยวตามแผนมึงหยิบไปแล้วเลยกูรอ
ไม่ทำอะไรนะเราจะทำแผนแบบกูอยากแบบจุดสิ้นสุดของแผนนะเฮ้ย
มึงหยิบไป เร็ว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  เอามายกเอาไป
จะพูดกูเกลียดมึงเหรอ นาย นายเรามีอะไรให้
เงียบเงียบก่อนผมบัฟเพื่อนอยู่
ต้นน้ำก็เดี๋ยวเฮล ต้นน้ำมาที่ผมมีอะไรให้
ผมบัฟเพื่อนอยู่แป๊บนึง
ต้นน้ำมาแล้ว
ไอ้เชี่ยยกไอ้เด็กเชี่ย
ต้นน้ำไม่อยู่ไหม ตุ้มตายแล้ว
ไอ้โยกไอ้สารเลวเข้าไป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 
ไอ้เหี้ย ไม่เข้าไม่ต้องเข้า เนี่ยนะมันก็กลับหลังเพื่อนมันแล้ว ปิดหาพ่อหาแม่ ไปแล้วเจอกันเฮ้ย ต้นน้ำผมพาผู้ประสบภัย
แป๊บนึงผมบัฟเพื่อนอยู่
จุดเล่นออสเต้อนิเมะเวนเจอร์ที
ไอ้เชี่ยคุณน่ะกวนผมแม่งช้าเลยเนี่ย
ต้นน้ำ
อันนี้ผมจะได้เอาไปหาของด้วย
มึงเห็นไหม
ขอโทษ
มันเกิดอะไรขึ้น
โทษเพิ่มบัคกี้ฟิตอยู่วางตัวไม่ได้
ต้นน้ำมึงเห็นชีวิตชีวิตสำคัญกว่าเพื่อนนายมึงเหรอวะ
ใครโดนอะไรอ่ะใครโดนอะไร ใครโดนอะไร
โดนพึ่งต่อยตาย
ทำไมปล่อยปอนอยู่คนเดียว
ไอ้เหี้ยกูจะไปเก็บพึ่ง
เอ้า
ไหนรังพึ่งวะ
เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยว
อะไร ไอ้บอลตายเนี่ย
ผมจะเอาไปหาปอน
มึงคาดหวังอะไรอยู่
ไอ้ปอนตามไหนวะ
ไม่มีใครรับรู้ เฮ้ยพวกผีอะได้ยินกูปะ มันมีวิธีทำให้ต้นน้ำตายอยู่ด้วยพวกมึงกดเรียกยาน่ะ พวกผีได้ยินกูไหม ได้ยินกูทัก stream มาบอกกู สวยมากพวกผีเหี้ยพวกมึงเป็นโคตรเทพโคตรน่ารักอ่ะเชี่ย ไม่อะจริงๆกูไม่เห็นยากเลยอ่ะกูแค่กด start shift มึงว่าไงวะ เราขอโทษ มันเป็นธรรมดานะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทางนั้นใช่ไหมนัดเพื่อน น้ำ
เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวไม่โคตรเหี้ยทิ้งเพื่อนได้ลงคอ
น้ำมองหน้าผมทำไมหรอ
ถึงเพื่อน
อย่าหวังความช่วยเหลือจากผมเลย
สัตว์กูด้วย
เอางี้ มึงจับเวลาไว้ โยกจับเวลาไว้
จะไปไหน
อีกสักประมาณ5 นาที พอ5 นาทีแล้ววาร์ปกูมาใช่ปะ
คุณจะไปไหน
มันจะทำอะไร
โอเคไหม
ผมไปด้วยผมไปด้วยผมไปด้วย
ไม่จะไปหาของเพิ่ม อีก5 นาทีวาร์ปกูมา
อ้าวไปด้วยผมไปด้วย
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นวาร์ปกูมาเลย5 นาทีกลับไป ใช่ปะ
เฮ้ยตัวอะไรออกมาจากท่อวะเนี่ย ตัววะ
แบเกอร์
เอ้า
ตุก
ไอ้ยักษ์มา
มันจะมาทำอะไรของมันล่ะ มันทำเหี้ย มึงเพิ่งไปไม่ถึง2 นาทีเหี้ยแม่งเพิ่งผ่านไป1 นาที 20 วิไม่ตายหาแล้ว เกิดเหี้ยอะไรขึ้นอ่ะ
เทปบอลเทปบอล
จริงปะเนี่ย
เอาไม่ตายเหรอต้นน้ำเหรอ
กูยังมีชีวิต
แล้วใครกดอ่ะ มึงกดไปฮะ
เดี๋ยว
มึงกดไม่ใช่เหรอ
กูกดไงแล้วมันมีคนมาซ้ำไอ้เหี้ย
รีบเลยเข้ามาอยู่ข้างใน
กดดิกดดิ
ตัวน้ำออกมา
นี่ไงมันเหมือนนี้ด้วย
เฮียโดนแดงไม่เหลือเฮียแล้ว
ไม่เหลือซาก ใครมัน skip wave ใน Anime Adventure วะ
กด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 
แค่กูกำลังลง infinity
กดเลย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 
ด่านสุดท้าย
เมื่อกี้ถ้าเกิดกูกดเลยรู้ไหมใครจะไปนัดจะไปไอ้เหี้ย
กดเลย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  ไอ้นัท
เอ้า
เดี๋ยวนะด้าน
ทำไมเป็นนัดอ่ะ
เอ้า
มันกำบาล
โคตรเฮียเลยอยู่โคตรเฮียจริงเฮียจริง
ไม่ใช่เหี้ยมันเป็นเล็บเหลือมึงเห็นไหมแล้วไม่เห็นไหมหน้าจอ
เฮียจริง
มึงเป็น
น่าคือแบบ
เอ้าเออมันนักออกมาแล้ว
น่าคือแบบหันมาแล้วเฮียอะไรวะ
เวลาได้ออกอย่างเงี้ย
นักออกมาแล้วเห็นไหม
ไอ้เชี่ย
เนี่ยเห็นยากเลยแล้วที่วับแล้วกลับมา
นายอยู่ทางหนีไฟ
กดมาเลย
เห็นยากเหรอวะ
โคตรเฮีย
ไอ้เหี้ยโคตรเฮีย
ด้านหน้าด้านหน้ามีอะไรไม่รู้ใจเย็น
หนอนหนอนข้างบนบอกมันบอกข้างบน
มองบนไว้น่าจะนอน
หยก physical ที่เป็น ธาตุมืดนี่มีตัวอะไรบ้าง
โฮมูระสเตนอะไรมึงถามอะไรมึงมาไม่เชื่อได้ไงเนี่ย
โอเคส่งกูไปหยก
ครบ
ส่ง
เดี๋ยว
แล้วเหรอ
กูไป
อีกแล้วเหรอ
ส่งกูไปถ้าเกิดเห็นกูถ้าเห็นกูหมุนอะ
10 วิไปเด้ หมุน
คือเรียกสบายนะ
ได้ได้
แต่ว่าถ้าเกิดผ่านไปแล้ว3 นาทีอะ teleport กูมาเลยกลับไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้นัดกลับมาใช่ไหมเอาโมคิทากี้ให้ตุ้ง
เอ๊ะ
อ่าโอเค โอเคเดี๋ยวเยอะโอเคป่ะ ป่ะพอละ
ตอนนั้นผมไม่เห็นของอะไรเลย
พร้อมปล่อยตัวเอง 3 2
แถวนั้นอะ สามารถกลับมาได้
1
ไม่ เมื่อกี้ไม่ตัว
โอ้ผมเห็นของผมเห็นของตรงไป
โชคดีสหาย
มันอยู่ใกล้กันเลย
ไอ้ต้องอยู่ไหน
อ๋อคุณอยู่ใกล้ตุ้งเลย เออเห็นละ
<laughs> ยินดีด้วยนะ
มันแบตหมดปะวะไอ้ตุ้งไอ้ตุ้งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปผมจะเจอของ เปิดว่าคีย์กี่หรือเปล่า
เดี๋ยวนะมันส่งเข้าไปแล้ววิทยุมันไปกับมันปะนะ
โยก
<laughs> มันไม่ได้แบตหมด
ไอ้เชี่ยของไม่ไปด้วย
ลืมไปของมันตกหมดนี่ว่า
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะไอ้ปอน
สวย
ไอ้ตู้นี่ว่ะ
เฮ้ยไอ้ปอนไปดิปอนเราเชื่อเลย
ปอน
ไม่เป็นไร
ตุ้งโดนอะไรอ่ะ
มันเข้าท่อเหรอ
โดน
ไอ้หมามา
ปิดประตูปิดประตู
ปิด
ประตูดิประตู เดี๋ยว
ไอ้ตู้ ไอ้เหี้ยเปิดกูไปอ้าวอย่า
ซอยจิวแซ่บ
คุณจะส่งเสียงทำไมผมกำลังปิดประตูอยู่
ดัน สมาธิ
ๆซอยจิวแซ่บ
ไอ้เหี้ย
นัด
ๆซอยจิวแซ่บๆหลาย
มันเปิดประตูไม่ออกอะกูกดโอ้กูกดโค้ดไอ้เหี้ยไม่กดเปิด กูกดไม่โดน
โอ้ยเหี้ยมันกดกูเหลือเชื่อกูเหลือเชื่อ
จริงตรงนี้มือสั่นเลยสัส สนามแล้วมึงปิดตอนที่มันเข้า ไอ้เหี้ย
ผมกำลังจะปิด แล้วมันก็วิ่งตามเสียงตู้มาพีแล้วมันก็แดกผมตาย
เกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะ
มันล็อกประตูแล้วหมาเข้ามาข้างใน
สนามมึง
พี่หยกอะ
กูอยู่ข้างบนเนี่ยกูอยู่ฝั่งข้างบน
หยอกเหี้ยอะไรมึง
แล้วแม่งก็ผมบอกหมามาปุ๊บแม่งล็อกประตูแล้วหมาไม่วิ่งเข้ามาก่อน
ตายกันหมดเลยอะ
ไอ้เหี้ย
โศกนาฏกรรม
ก็คือสภาพกูแบบเหมือนแบบ มองแบบคนที่แบบมองเพื่อนตายอ่ะ
กูจะบ้า ไอ้เหี้ยเอากูมาฆ่าสัตว์ เอากูมาฆ่าชัด
ได้ยินทุกอย่าง
เอากูมาฆ่า
ไอ้นี่คือแบบกลับคือแบบเดินกลับมาแล้วคือเหี้ยอะไรแบบไอ้เหี้ยหมาเดินออกไปจากยานสองตัวกูนึกว่าเหลือกูคนเดียวแล้วเมื่อกี้
บอกจี้หาย
เข้ามานี่คือแบบนางสยองขวัญไอ้เหี้ยศพเต็มไปหมด
มึงเอากูมาฆ่า
ดีนะกูยืนอยู่ข้างบนอ่ะ
เรียกวอกกี้เรียกวอกกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทุกคนอ่ะ อีกคนล่ะ
หน้าผมมีตัวอะไรไม่รู้อะ
คุณทำอะไรของคุณ
อีกคนนะ
คุณทำยี่อะไรกัน
ไอ้เหี้ยกูอยู่ในนรกเหรอ
ทำไมอะ
ไอ้เหี้ยมันเดินไอ้เหี้ยตัวคานไม่คานไปคานมาแบบน่ากลัว
ไม่มีอะไรเลยปอนเมื่อกี้สีแดงๆไม่มีเลยตรงที่มึงอยู่อะ
ใช่
ต้น
ชื่อไอ้
เป็นอะไรเงี้ยไปแล้ว
น้ำช็อกไปเลย น้ำกูช็อกตาย
ไททันอยู่ไหนอะ ผมอยากแบบโดนไททันล่าไล่ตอนออกเรือ ไททันฮัลโหล
เราโดนรอบเลย
ไปเลยครับ
เอ่อ ออกเร็วออกเร็วออกเร็วเร็วเร็วออกเร็ว
ปอนมาแล้ว วายจับไม่ได้
นิ้วยืนนิ้ว
อยู่นี่สัส
แล้ว เดี๋ยวนะ
แล้วใครโดนอ่ะ
ไม่มีเนี่ย เอ้า
อ้าวใครโดนอ่ะเอ้า เอ้า
ไอ้ปอนนะ
บอลเหรอ
กูเดินออกประตูไปแป๊บเดียว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูแค่เดินออกไปดูกูโดนควาย
ซอยจุเพลิน
ด่า
รถที่ไหนอ่ะ
รถอยู่ไหนรถพ่อมึงบินได้
ไอ้ตู้ไม่เคย
กูลงนะ
มาตรงนี้แหละ
โดนตก พี่ไม่ตายวะเชี่ย
โคตรเร็ว
ทำไมเดี๋ยวกูจะเรียกรถมีทำไมมีปัญหาเหรอ รถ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 
<laughs>
เหี้ยทุกคน เฮ้ยมึงไปไหนกันอ่ะ
โยกี้ วับกูกลับที
ฮะ ไอปอนกูเลือกดินัดเลือกหาปอน
โยกี้
หานะ ไปสนามต่อ
เหี้ยเสียงเดินอย่างดัง
สนามตายได้แหละกูดูทรง อ้าวยังอยู่เชี่ย
ผมมาไปสามเลยเหรอ
ไม่มาโดนหนอนมาโดนหนอน
ตัวน้ำมันโดนงับอยู่เฮ้ยตัวน้ำมันโดนงับ
สนาม
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
เรามันโดนงับอยู่
ไปเราไปดีกว่าเพื่อน
เหี้ยหายไปเลยละ
ไอ้ตุ้งอะ
ตุ้ง
ไอ้ตุ้ง
กูไปแล้ว
กูดิ
ว่านะว่านะ
ว่า
จะตายแล้ว โอเค
เอ้าทำไมนะ
เอ้าไอ้ศพหาย
ขายของขายของขายของ
ไปของ
ไปดาวไปคฤหาสน์
นั่นแหละขายของนี้หมดเลย
ไปกันเลยฮะเดี๋ยวจะไปนอน ออกเข้าใหม่ด้วยไอ้เหี้ยกูไม่เห็นไอ้ปอน ทำเหี้ยอะไรกันนะ
เอ้าไม่รู้ว่าไอ้ต้นเด้อ
เออ มีความสุขจัง
เปิดละเปิดละ
ปอนอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ใครเดี๋ยวเชี่ยอะไร
ไอ้ปอนไม่อยู่มึงดูกูกดนะมึงดูกูกดจะไม่มีปอนอยู่ในนั้น
เอ้า เอ้า ไอ้ปอนโดนแดกเหรอ
ฮะกูยังอยู่
ไม่นี่
ว่าอย่างนี้
นี่ไอ้ปอนเนี่ย
กูไม่มี
ไอ้ตู้ไอ้หยกถอยหน่อยจะเอาไอ้ตุ้มกลับมา
อ๋อแล้วกลับมาเหี้ยอะไรไม่เหลือซากครับ
เรายังเหลืออ๋อเราเหลืออีก20อ่ะ ขายต่อดิ
ขายดิขายดิพอ
เอาขายนั้นก็ได้ กดให้มันเปิดประตูอ่ะ โอ้ อย่า
เฮ้ยใครตีกูอ่ะเฮ้ยชี้นี่
โอเคเราไปไททันได้แล้ว
กูไม่อยากขึ้นไปเลย สุชีเพื่อน
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวกูออกก่อนนะ ถึงกูออกกูก็ต้องให้เฮียตุ้งเปิดเซิร์ฟใหม่ใช่ปะ
ใช่
อ้าวให้กูไปซื้อป่ะ
ใช่โยกมันไม่เห็นกูอะ
โอเค
เดี๋ยวก่อนขึ้นยานก่อนขึ้นยานก่อน
เดี๋ยวที่มึงไป ข้างนอกกระยานเร็ว
จะได้ save ขึ้นยานเร็ว มาเอาผมขึ้นไปด้วยเอาผมกลับไปด้วย
<laughs> ไอ้เหี้ยตังค์ลบมันโอ้ my god
ไอ้ เชี่ยตังค์เท่าไหร่เนี่ย ไอ้เชี่ยตังค์เหลือ400ตังค์เหลือ400
ออกเข้าใหม่
ก็มาทันปะวะ
ออกเข้าใหม่เลย
ตลกครับแบบเนี้ย
ไม่กูเห็นไอ้ปอนแล้วใช่ไหมเนี่ย
Please
ปอนจ๋า
ปอนอยู่ไหน
เย
ปอนอยู่ข้างในแล้ว
เอาเข้าไปแล้ว
้ เฮ้ยใครมันเล่นไฟเทค
ไปดิยก
ช้าว่ะต้นน้ำขอไว้กว่านี้ดิต้นน้ำ
ฮัลโหลครับมีใครอยู่ไหมมีไหม
30 วิ
โอ้ยช้าว่ะไอ้อ้วนเนอะ
พอไม่ได้วอลกี้ทอกกี้ไปอ่ะ
สามตัวมันอยู่นี่
เราจะไปดี10 วิ
สามตัวมันยังอยู่ในยาน
ทำไมผมไม่เห็นได้ยินเสียงไอ้ปอนเลย
คาดหวังอะไรอยู่
อีลักกี้มาคุยไม่ยินเสียง
เฮ้ยอย่าเกี่ยงกันดิ